ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเหงียนจัดกับไทยดรีมแมตช์นัดชิง ใครพร้อมแชมป์ หลังเสียงนกหวีดไม่ต้องพูดเยอะครับ เราชนะ 3-0 สบายโก๋ เข้าไปชิงกับเหงียนที่รออยู่แล้ว ได้เวลาสนุกแล้วล่ะสิ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และอย่าลืมชวนเพื่อนๆของคุณที่รักฟุตบอลเหมือนกัน มาชมคลิปตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ก่อนเล่าเรื่องฟุตบอลนัดชิงที่กำลังจะมาถึง ขอพูดถึงแฟนบอลบางกลุ่มบางคนหน่อยนะครับ ขอใช้คำว่าโคตรแย่ ไปจุดพลุแฟร์กันทำไมครับทำไปเพื่ออะไร มันคือการประกาศศักดาอะไรกันครับ ไอการจุดพลุเนี่ย จุดแล้วมันช่วย buff พลังเหรอ มันผิดกฎเต็มๆพี่ วันนี้อะไรมันก็ดีไปหมดนะครับ เสียแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริง ๆ ทำแบบนี้เนี่ยมันมีแต่จะทำให้ชื่อเสียงประเทศเสียหาย ดีไม่ดีอาจจะโดนแบนไม่ได้ไปเชียร์กันอีก เชียร์กันแบบมีอารยะ มีมารยาท เชียร์กันแบบในกรอบในขอบเขตของกีฬาไม่ได้กันเลยหรือไงครับ ที่มาเลในสนามเนี่ยคนมากกว่านี้ตั้งหลายเท่า ซึ่งในนัดที่เจอกันเนี่ยพวกเขาอาจจะมีคนที่ป่วนๆเชียร์แบบไม่น่ารักบ้าง มีทั้งแก้วมีทั้งเลเซอร์ก็ตาม แต่บ้านเขาเนี่ยไม่เห็นจะมีปัญหามากในระดับนี้ และนี่มันก็ไม่ใช่การตอบโต้พวกเขาที่เข้าท่าแต่อย่างใดเลยครับ โกอุ้มเนี่ยยังเดินมาบอกว่าอย่าจุดพลุเชียร์กันให้ดีๆ แฟนบอลมาเลเขายังปรบมือให้กับพวกเราเลย วันนี้ตั๋วขายเกลี้ยงครับ แฟนบอลไทยเข้ามาให้กำลังใจกันเต็มสนาม โคตรได้ใจครับแบบนี้กำลังใจมาเต็ม หลังจากที่แพ้มาแบบน่าเจ็บใจในบ้านเขาเพราะครองเกมได้มากกว่า แต่โดนเกมรับเกมหนักดักเก็บหมดจด เจาะยังไงก็ไม่เข้า นัดนี้ครับเราห้ามเสีย away goal เด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยงานหยาบแน่นอน และเราก็ต้องใช้กฎ away goal ให้ได้ โดยไทยจะต้องเอาชนะระยะห่าง 2 ลูกขึ้นไป นั่นคือความกดดันครับ ยกตัวอย่างเช่นนัดนี้ หากเราชนะ 2-0 นั่นก็หวานจ่อยเข้าไปชิงทันที ก่อนเกมนี้ทิศทางของทีมชาติไทย มีขวัญกำลังใจดีมากครับ มีความเชื่อมั่นกันว่าจะพลิกกลับมาชนะได้ เพราะตามแค่ลูกเดียว เกมนี้เข้าล็อกเราครับ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ตัวหลักอย่างธีรศิลป์ธีรทรได้ลงตัน แต่มีเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ มาใช้กำพลปัทมะอัคกุล ที่ลงเฝ้าเสาแทนกิติพงษ์ภูแถวเชือก บดินทร์ผาลาได้ลงเล่นแน่นอน ทางมาเลปรับหน้าเป้ามาใช้ดาเลนล็อก ไฟซานก็ยังได้ลงมาป่วนเกมรับเรา เราได้กดดันบุกหนักตั้งแต่เริ่ม นาทีที่ 16 ธีรศิลป์ตั้งบอลให้บดินทร์ได้ยิงทักทาย จากนั้นไม่กี่อึดใจ โกอุ้มธีรทรสบโอกาสเปิดให้ธีรศิลป์แผงสอน ลูกนี้ปลดล็อกให้เราได้ สกอร์กลับมาเสมอกัน เอาเว้ย หลังจากนั้นทีมของมาโน่โพกิ้งบุกต่อเนื่องครับ ก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ แต่ครึ่งหลังครับไทยเราพบข่าวไม่สู้ดีนักธีรศิลป์มีอาการบาดเจ็บ เจ็บถึงกับต้องเปลี่ยนตัวออก และเป็น AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนลงมาแทน ไทยยังสู้ได้ต่อเนื่อง นาทีที่ 55 เอกนิษฐ์ได้แอสซิสต์เขาจ่ายให้กับบดินทร์ผาลา ยิงแบบสวยงาม ไทยทะยานนำ2-0 นี่สิครับ สิ่งที่เราต้องการ เล่นกันดียังไม่พอต้องจบกันให้เนียนด้วย กำลังใจมาแบบฟูๆเลยครับจากลูกนี้เรากำลังจะเข้าชิงเหลือเวลาอีกไม่นานนาทีที่ 69 ครับบดินทร์ออกไปพักเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ลงมาแทนเหลืออีก 20 นาทีสุดท้ายไทยปิดจ็อบสุพนันท์บุรีรัตน์เติมมาทางขวาก่อนจะเปิดเข้ากลางให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนชาร์จไปชนเสาก่อนจะตามซ้ำเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำห่างเป็น 3-0 ซึ่งสกอร์รวม 3-1 เกมนี้ตกเป็นของทีมชาติไทยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทุกอย่างเป็นไปตามแผนมีสมาธิมีวินัยและไม่เสียประตูก่อนเราทิ้งห่างมาเลพร้อมเข้าไปชิงกับเวียดนามครับจบเกมเราชนะและ Man of the Match ของเกมนี้เป็นสารัชอยู่เย็นเราได้ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 10 ในประวัติศาสตร์ของรายการนี้และเป็นการลุ้นแชมป์สมัยที่ 7 แต่ต้องบอกว่าเวียดนามชุดนี้เอาเรื่องจัดครับฟอร์มดีฟอร์มดุเกมรุกดูดียิงไปถึง 14 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดส่วนเกมรับเขามีระเบียบแน่นหนามากพวกเขาคือชาติเดียวในการแข่งขันครั้งนี้ที่ยังไม่เสียประตูในการแข่งขันเลยทุกอย่างของเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็พร้อมเป็นแชมป์และทางนั้นประกาศกันออกมาแล้วว่าได้หมดนะครับไม่ว่าใครจะเข้ารอบชิงมาก็ตามนั่นแสดงให้เห็นถึงความห้าวความมั่นใจความพร้อมของทุกคนโดยนัดต่อไปที่จะเจอกันเขาจะได้พักมากกว่าเรา1วันด้วยครับและเรายังต้องเช็คอาการบาดเจ็บของธีรศิลป์ด้วยว่าฟิตทันไหมตรงนี้เนี่ยน่าหนักใจครับหวังว่าเราจะคมพอที่จะเอาสกอร์กลับมาได้สักหน่อยในบ้านเขาโดยนัดชิงเกมแรกจะแข่งกันที่มีดินสเตเดียมในวันที่ 13 มกราคม 2566 และจะกลับมาเตะกันที่ธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ 16 มกราคม 2566 ครับรอชมกันไม่ไหวแล้วน่าจะมันก็สุดๆแล้วครับเดี๋ยวเจอกันตัวเทพฟุตบอลจะไปเชียร์ถึงที่นั่นกันอีกครั้งครับผมขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ